สวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับซ่อมเจ้าไฮบริด 48 โวลต์ 5,000 วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องยี่ห้อนี้ นี่ นะครับเป็นเครื่องที่ค่อนข้างที่จะคุณภาพดีมากนะครับสำหรับเจ้า เครื่องนี้ แต่ว่าพังมาเพราะโดนจิ้งจกเข้านะครับ เละเลยนะอันนี้เป็นชิ้นส่วนของเครื่องนี้นะครับเยอะมากนะ นี่แกนบูท2ตัวอันเบลเลอร์เบล่าเลยแกนใหญ่มากนะครับ ไม่รู้ว่ากี่แอมป์นะในสเปค นี่บอร์ดเป็นแบบนี้นะครับ ไม่เหมือนตระกูลทั่วไปนะสำหรับเจ้าตัวนี้ ทีนี้เรามาดูจุดเสียกันบ้างว่ามันทำอะไรถึงจุดไหนนะครับเจ้าจิ้งจกเนี่ยนะครับจุดแรกเลยก็คือนี่นะครับนี่มีรอยช็อตอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็ด้านใต้มันจะเป็นแบบนี้ เป็นเสาซึ่ง เจ้าจุดนี้นะครับน่าห่วงนะครับเนื่องจากว่ามันเชื่อมต่ออยู่กับบอร์ดเจ้าตัวนี้ นะครับ ซึ่งเป็น ทั้งชุด control ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นชุดจ่ายไฟนะครับก็ไม่รู้ว่ามันจะมีผลถึงบอร์ดตัวนี้หรือเปล่านะครับถ้ามีผลถึงบอร์ดตัวนี้งานก็จะ เพิ่มความยากขึ้นไปอีกนะครับพอประมาณเลยนะ ก็หวังว่ามันจะไม่ถึงจุดนั้นนะครับแล้วก็มีจุดนี้นะครับที่เห็นได้อีกว่ามีรอยช็อตรอยไหม้นะ นี่นะครับ ตัวนี้ดีหน่อยนะครับเป็น opto ทุกตัวเลยนะครับ opto 1ตัวต่อ IGBT 1ตัวนะครับมี IGBT กี่ตัวก็เป็น opto หมดเลยนะครับรวมถึงฝั่งที่เป็น DC to DC นี่ก็ใช้ opto ได้นี่นะครับถือว่าออกแบบมาดีนะครับราคาก็น่าจะดีพอสมควรด้วยนะครับสำหรับเครื่องนี้ ทีนี้ มาดูอีกด้านนะค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ นี่มาดูอีกด้านนะครับ นี่นะครับระเบิดนะครับนี่ระเบิดเถิดเทิงนะครับ IGBT ที่เห็นตอนนี้คือระเบิด2แต่ว่าที่เรียงกันอยู่เนี่ยนะครับก็มีเสียแน่ๆแหละนะครับคงไม่ได้เสียแค่2ตัวนะครับแต่เบื้องต้นนะเช็คฝั่งDC to DC นะครับ MOSFET พวกนี้ยังไม่เสียนะครับยังดูดีอยู่นะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าเครื่องนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะรอดไหมนะครับก็ค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับ 50-50 นะเครื่องนี้นะครับเพราะว่ามันเป็น เครื่องรุ่นที่พิเศษออกมาหน่อยนะครับอาจจะไม่ได้ชำนาญหรือว่าอาจจะไม่ได้ซ่อมง่ายเหมือนตระกูลไฮบริดฟ้าขาว SOROTEC อะไรพวกนั้นบอร์ดพวกนั้นจะซ่อมง่ายบอร์ดพวกนี้อาจจะลักษณะคล้ายๆกันการทำงานคล้ายๆกันแต่จะซ่อมยากกว่านะครับสำหรับบอร์ดเจ้าตัวนี้นะ แต่ก็ คงไม่เกินความสามารถมั้งนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันดูว่าจะรอดไหมสำหรับเจ้าเครื่องนี้นะครับ นะครับมาต่อกันตอนนี้ผมก็ได้แก้ไขเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ตาม step นะครับ IGBT ช็อตภาคได้พังนะครับแล้วก็ชุดเกี่ยวข้องนะครับก็จะมีตระกูล opto นะครับชิป Zener SMD ต่างๆนะครับจุดนี้ก็ทำการแก้ไขแล้วนะครับนี่ก็จะได้ประมาณนี้เคลือบน้ำยาแผ่นปริ้นไว้นะครับเพื่อกันคราบออกไซด์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะครับทีนี้ ส่วน นะครับส่วนบอร์ดที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือบอร์ดตัวนี้ซึ่งมันเสียบอยู่ตรงนี้นะครับก็เบื้องต้นนะครับเช็คดูแล้วนะครับไม่มีอะไรเสียหายนะครับก็ช็อตด้านล่างนะครับจิ้งจกเข้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะ เดี๋ยวต้องลองตอนทดสอบต้องลองอีกทีว่ามันจะผ่านไหมนะครับเพราะว่าเครื่องนี้ต้องประกอบก่อนที่จะทดสอบได้นะครับเบื้องต้นก็เช็คค่าไฟก็น่าจะปกติดีเรียบร้อยแล้วนะครับรวมถึงจุดนี้ก็แก้ไขเรียบร้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตประกอบเครื่องแล้วมาทดสอบกันนะครับ โอเคนะครับมาต่อกันตอนนี้ผมก็ประกอบเครื่องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ที่จริงก็เกือบเสร็จแล้วนะครับพลาสติก กันลมด้านบนยังไม่ใส่นะครับก็ประกอบ จอทุกอย่างนะครับพร้อมที่จะทดสอบนะครับพร้อมที่จะป้อนไฟเข้าเครื่องนะครับโอเคผมก็จะป้อนเข้าที่แรงดัน50 โวลต์กระแส 4 แอมป์นะครับ on ปุ๊บ นี่ สวิตช์เปิดค้างไว้ ไม่เป็นไรนี่ ติดแล้วสักพักรอเครื่อง บูตนะครับ มีการเริ่มบูตกระแสนี่เรียบร้อยนะครับ นี่ไฟเขียวติดไม่มี alarm ไม่มี error ไม่มีควันไม่มีเสียงไม่มีระเบิดไม่มี fault นะครับนะโอเค ก็ไม่มีระเบิดเถิดเทิง โอเคเดี๋ยวจับวัดสัญญาณ sine wave ให้ดูซิว่าเครื่องนี้ จะสวยงามไหมนะครับ อึ๊บ นี่ ฟืบ นี่นะครับ สวยงามนะครับเส้นคมกริบเลยนะครับ หัวมนดีมากนะครับสวยงามเลยนะครับทีนี้จะเพิ่มกระแสเป็นสัก12 แอมป์นะครับแรงดัน52 โวลต์นะครับ ทีนี้ลองจ่ายโหลดฟึบ นี่โหลดที่200 วัตต์นะครับ sine wave ไม่เพี้ยนนะครับไม่มีกระตุกไม่มีกระเพื่อมไม่มีเพี้ยนต่างๆนะครับกระแสกินปกตินะ เครื่องก็ไม่ได้โชว์ alarm ใดๆทั้งสิ้นทำไมมันไม่โฟกัสมันสะท้อนแสงนะครับ โอเคก็เสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็ ทดสอบฝั่ง PV input นะครับ โอเคนะครับ มาต่อกันทีนี้ผมป้อน PV เข้าอย่างเดียวนะครับ โดยที่แบตไม่ได้ป้อนนะ ป้อน PV เข้าอย่างเดียวเพื่อทดสอบว่าเครื่องจะรันผ่านแผง โดยตรงได้ไหมนะครับ เพื่อที่จะได้ทดสอบ แบบเต็มประสิทธิภาพนะครับ ให้มันรันจากแผงอย่างเดียวเลยนะครับ ถ้ารันได้นั่นก็หมายความว่าฝั่ง PV MPPT เนี่ยก็สมบูรณ์แบบนะครับ โดยผมจะป้อนเข้าที่นะครับ 250 โวลต์นะครับ กระแสสักประมาณสัก 2 แอมป์แล้วกันนะครับ เพื่อทดสอบโหลดด้วยนะครับ โอเค ป้อนฟึบนี่ โอเค เครื่องมาแล้ว นะครับ เปิดสวิตช์ข้างเครื่องให้เครื่อง on นะครับ ฟึบ ยังเงียบอยู่ เริ่มแล้วอันนี้เรียบร้อยนะครับ เครื่องรันได้ นี่230 ออกนะครับ ไม่มี โชว์โค้ด error ใดๆทั้งสิ้นนะครับ มาดูกระแส standby ก็ถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับ 0.1 แอมป์นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีโหลดนะครับนี่ sine wave ออกปกติสวยงามนะครับ ทีนี้ ปล่อยโหลดที่ 200 วัตต์นะครับ sine wave ยังนิ่งอยู่สวยงามนะครับ กระแสนี่เห็นไหม ถือว่าประสิทธิภาพดีนะ กินกระแสน้อยมากๆนะครับ ตอนไม่มีโหลดนี่ว่ากินน้อยแล้ว เจอโหลดเข้ามาก็กินขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ค่าสูญเสีย เจ้าตัวนี้เคยน่าจะเคย test แล้วค่าสูญเสียถือว่าน้อยมากนะครับ Efficiency รู้สึกจะ แตะไปถึงระดับ 90% สำหรับยี่ห้อนี้นะครับ ผมไม่ได้ขายนะ แต่ใครอยากได้ก็ไปซื้อเองนะครับ นะราคาเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แต่ประสิทธิภาพถือว่าดีมากนะครับ อะไหล่ด้านในถือว่าดีมากนะครับ จัดวงจรมาดี เกรดอะไหล่ดีนะครับ layout วงจรดีนะครับ ที่เสียก็คือตัวนี้โดนจิ้งจกนะครับ จำได้แล้ว โอเค นี่นะครับ นิ่งๆนะครับ โอเค ก็ถือว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ ก็คงจะขอจบไว้เพียงเท่านี้แหละนะครับ ที่เหลือก็ประกอบให้ครบสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ไป test โหลดหนักกันอีกทีนึง โหลด1,000 วัตต์ โหลด PV ด้วย AC input ด้วยนะครับ เพื่อที่จะทดสอบการทำงานเต็มรูปแบบให้ลูกค้าก่อนส่งงานนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า เหมือนเดิมนะครับ มีอะไรสงสัยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป ผมอาจจะยังไม่มีเวลาเข้าไปตอบ แต่ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ เจอคอมเมนต์ไหนที่ เร่งด่วน ผมก็จะเข้าไปตอบให้ แต่คอมเมนต์ไหนที่ยังไม่เร่งด่วน ยังไงต้องขออภัยไว้ด้วยจริงๆ งานยุ่งมาก แต่เดี๋ยวจะเข้าไปตอบทีหลังนะครับ ยังไงก็มีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้ใต้คลิปต่างๆนะครับ รายละเอียดส่งงานซ่อมที่อยู่ติดต่อเบอร์โทรต่างๆ อยู่ใต้คลิปนะครับ กดช่องdescription ใต้คลิปมันจะมีรายละเอียดต่างๆ ไว้ครบเลยนะครับ ขอบคุณที่รับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ